<laughs> I just threw a truck at a dragon. I love my life.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรามาพูดกันถึงความรู้สึกหลังดู Shazam Fury of the God กันดีกว่า หรือว่า Shazam สอง จุดเดือดเทพเจ้านั่นเองครับ ก็นับได้ว่าเป็นหนัง ดี ซี ที่ผมเองเนี่ยไปดูแบบก็ปล่อยใจลอยๆนั่นแหละครับ เพราะว่ามันก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะสำคัญต่ออนาคตของ ดี ซี แต่อย่างใด แต่ก็ไปดูแบบเอาชิวๆเพื่อความบันเทิง เพราะว่าก่อนหน้านี้เองเนี่ยเราดูแต่หนังที่มันเชื่อมโยงกันมาถูกไหม ขนาด Marvel เอาหนังตัวฮาของเขาอย่าง Ant-Man มาเนี่ย เรายังดูมานั่งแบบโฟกัสแต่แข่งอ่ะ เราไม่ได้ไปโฟกัสที่ความฮาเลย แต่อันเนี้ย Shazam นี่เป็นตัวฮาฝั่ง ดี ซี อยู่แล้วถูกป่ะ ปรากฏทำออกมาได้ดีกว่าที่ผมคิดเป็นอย่างมากเลย เพราะว่าก่อนหน้านี้เราเห็น Black Adam ออกมาแล้ว Black Adam แม่งคือหนัง The Rock เลย คือแบบเป็นการเอา The Rock มาใส่ชุดฮีโร่อะมันก็จะมีความฮาในแบบของมันอยู่ แต่มันก็จะเป็นความฮาแบบบล็อกบัสเตอร์ที่มันซ้ำๆๆๆๆกันนะถูกป่ะ มุกแม่งแบบ cliché cliché แล้วก็มีแต่คำคมอะไรแบบเนี้ย ซึ่งถามว่า Shazam มีไหมมันมีก็มีคำคมแบบนี้แหละ มีความ cliché แบบนี้แหละ แต่โดยรวมเนี่ย Shazam มันจะมีเอกลักษณ์อันหนึ่งที่หนังฮีโร่อื่นไม่มีนะครับ นั่นคือการเล่นมุกของมัน ซึ่งจะเป็นมุกแบบเหมือนเอาเด็กวัยรุ่นมาคิดอ่ะ มันตลกมากเว้ย มีหลายจุดเลยที่แบบฮากากทั้งโรงไงครับผม แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นการขำที่แบบไม่ซ้ำใครจริงๆนะ คือแบบตั้งแต่ภาคแรกแล้ว ช็อตที่ผมจำได้ที่สุดตั้งแต่ภาคแรกเลยคืออะไรรู้ป่ะ กูไม่ได้จำฉากต่อสู้ไม่ได้จำอะไรแม่งได้เลย แต่จำฉากที่แม่งคุยกันข้ามตึกได้อะแบบซีวาน่าคุยกับตัวของชาแซมมาบ่นไปดิ ชาแซมงงมึงพูดหาอะไรไกลเกินไม่ได้ยินนะครับผม ตรงนี้เองเนี่ยผมก็ชอบหลายช็อตมากๆในหนังเรื่องนี้ ซึ่งอันนี้บอกก่อนก่อนที่จะเริ่มคุยกันนะว่ามันมี spoil เพราะว่าคลิปนี้เองอะเป็นความรู้สึกหลังดูถูกป่ะ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยเราจะมาระบายทุกอย่างที่เราได้แบบดูมาแล้วเราก็แบบเพิ่งดูจบอะเก็บอะไรมาเนี่ยกูปล่อยเต็มเลยนะครับผมมามามาเรามาดูกันดีกว่าว่าในหนังเรื่องนี้ผมรู้สึกยังไงบ้าง อย่างแรกเลยสิ่งที่ผมออกมาจากโรงเนี่ยผมไม่ได้จำเนื้อเรื่องอะไรแม่งเลยครับ เพราะว่ารู้สึกว่ามันไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้น แล้วก็ด้วยอนาคตของชาแซมเองเนี่ยถามว่ามันอาจจะยังไม่ได้ตัดสินใจอะว่าแบบจะเป็นยังไงต่อถูกป่ะ มันอาจจะได้ไปต่อหรือไม่ไปต่อก็ได้ ซึ่งต้องดูจาก perform ของหนังเรื่องนี้ว่าหนังเรื่องนี้ทำรายได้ดีไหม แต่โดยรวมอะที่ผมคิดเอาไว้เนี่ยนะครับผมก็อาจจะมีแววไม่ได้ไปต่อเยอะกว่า ผมก็เลยแบบไม่ได้สนใจอะไรกับเนื้อเรื่องเท่าไหร่ พยายามดูแล้วล่ะ แต่หมายถึงว่าสิ่งที่มันแบบจำออกมาเนี่ยนะครับผมมันดันไม่เป็นเนื้อเรื่องเลย แม่งมีแต่ความฮาเว้ย ซึ่งถามว่ามันเป็นเรื่องดีไหม เป็นเรื่องดีครับผมชอบมาก เพราะว่าก่อนหน้านี้อย่างที่บอกว่าเราดูหนังมาเวลมาเนี่ยแม่งแบบเชื่อมโยงกันทุกเรื่องอะแม่งไม่มีอะไรที่แบบจบในเรื่องอะหนังเรื่องนี้เองอะมันก็อาจจะไม่ได้แบบสร้างขึ้นมาให้จบในเรื่องขนาดนั้น แต่ด้วยความเป็น ดี ซี เนี่ยเขาจะมีความแบบ self-contained มากกว่าของ Marvel อยู่แล้ว มันก็จะจบไปเรื่องแหละ แต่มันอาจจะไปต่อกันได้ เปิดกว้างไว้หน่อยๆอะไรแบบเนี้ยแต่โดยรวมเนี่ยคือมันเหมือนจบปัญหาในเรื่องปัญหาก็เริ่มตั้งแต่ต้นเรื่องนั่นแหละ ไม่ได้ลากยาวมาจากอะไรเท่าไหร่ อาจจะลากยาวมานิดหน่อยอ่ะถูกปะมาจากการที่คทาถูกหักออกไปแต่มันก็ไม่ได้เป็นเหตุผลอะไรที่แบบว่าจำเป็นต้องดูอ่ะคือแบบมาดูภาคนี้เลยอ่ะก็ดูรู้เรื่องถูกปะเขาก็มีการย้อนอดีตมีการย้อนอะไรให้ เนื้อเรื่องนี่แม่งไม่ได้เป็นอะไรเลยนะครับในเรื่องแม่งเส้นตรงมากด้วยคือแบบทรงเดียวกับแบล็กอดัมเลย แค่มีเอกลักษณ์ความฮาอ่ะเราจำมุกอะไรได้บ้างอ่ะอันนี้สำคัญเลย อย่างแรกเลยนะครับมุกที่ผมชอบที่สุดในหนังเรื่องนี้คือมุกตอนอ่านจดหมายนะคือแบบอ่านจดหมายมาแม่งอย่างฮาจำได้เลยว่าทั้งโรงแม่งฮากันหมด แบบฮาโคตรๆลองจากนั้นลงมาเนี่ยนะครับผมก็เป็นมุกแบบตัวของพ่อมดชาแซมแม่งมาในร่างของ Wonder Woman อ่ะมาในฝันของแบบบิลลี่แบทสันอ่ะอันเนี้ยก็เป็นอันที่สองเหมือนกันที่จำได้นะ แต่แบบถามว่าถ้าเทียบกันเนี่ยอันแรกผมชอบมากๆ อันแรกไอตอนอ่านจดหมายเนี่ยฮาสุดละ นอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีแบบพูดถึงเรื่อง Fast and Furious ด้วยถูกป่ะ อันนั้นผมก็ชอบเหมือนกันนะ แล้วก็พูดถึงแบบตอนขี่มังกรเนี่ยคาลิซีโอ้ยมีการเอา reference ของ Game of Thrones มาด้วย คือมีการเอา reference ของแบบ pop culture มาเยอะมากอะ่ะ ขนาด Avenger เนี่ยยังถูกเอามาเป็น reference เลยถูกไหมนะครับ ก็มีเต็มไปหมดเลยนะครับผมตลอดเรื่องราว ซึ่งโดยรวมเนี่ยไฮไลท์ของหนังเรื่องนี้ผมให้แม่งคือความฮาอะไรอย่างอื่นแม่งไม่มีอะไรเลยบล็อกบัสเตอร์คือแบบเนื้อเรื่องแม่งโคตรเส้นตรงถูกป่ะมาถึงโอเคตัวร้ายมาจากไหนเป็นยังไง จบสู้กันสู้กันสู้กัน แต่มีอะหักมุมนิดหน่อย ตอนแรกที่แบบว่าคิดว่าตอนจบอะยังไงบิลลี่ก็ต้องรอดแน่ๆแหละ ซึ่งแม่งก็รอดจริงๆอะแต่มันแบบมี feel หลอกคนดู step หนึ่งก่อนถูกป่ะอ้าวบิลลี่ตายจริงนะครับผมก็ตายก็ตายไปเราก็แบบเออหรือว่าเขาแบบไหนๆมึงกะจะไม่ไปต่อละไหนๆกะจะ reboot อยู่แล้วงั้นทำให้แม่งตายไปเลยแล้วกัน ซึ่งแบบเออเราก็แบบไม่ไม่คิดอะว่ามันจะตายจริงๆ ซึ่งมันตายจริงถูกฝังศพจริงถูกป่ะแบบตอนแรกคิดว่าแม่งน่าจะหาวิธีหาเหวอะไรมาฟื้นได้ไงตอนนั้นละแต่กลายเป็นว่าไม่ฟื้นไม่ตาย สุดท้ายมาฟื้นที่หลังด้วย Wonder Woman เอาตัวของกาลกาดอตมาเป็น cameo เล็กน้อยตอนจบถูกป่ะอ่ะอันนี้ก็แบบเออเหมือนมึงมึงมึงหลอกสองชั้นอะแต่แบบโดยรวมมึงก็ฟื้นอยู่ดีเพราะว่าหนังเนี่ยมันเป็นหนังแบบ happy อะมันเป็นหนังแบบเด็กดูอะมันไม่ได้แบบต้องเครียดอะไรมากมาย ก็ก็เข้าใจได้ ตอนแรกก็คิดว่าเออถ้าจบแบบตายนี่ก็เหวออยู่เหมือนกันนะ แต่สุดท้ายอ่ะก็ไม่ตายอะไรกันไปนะครับผมแล้วก็นอกจากนี้เองเนี่ยใน end credit อ่ะผมคิดว่ามันเหมือนจะทำให้ไปต่อถูกปะแต่โดยรวมอ่ะผมผมก็ไม่ได้แบบเอออินอะไรกับความเป็น Justice Society อยู่แล้ว ไม่ได้ชอบมันเท่าไหร่อยู่แล้วนะครับผมก็เออดูได้อะแต่มันก็ไม่ได้แบบโอ้โหกูต้องดูให้ได้อะคือโดยรวมเนี่ยถามผมเองนะผมชอบ Justice League มากกว่าอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ end credit ที่ สอง นี่ก็กวนตีนชิบหายเลย เดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าใน end credit เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ จากนั้นขอนึกก่อนในหนังเรื่องนี้แม่งมีอะไรอีกวะ ที่เรารู้สึกชอบนะครับ element เนี่ยแบบต่างๆอ่ะโดยรวมมันแบบมัน feel เด็กอ่ะบาง feel ก็แอบนึกถึงแบบแก๊งแฮร์รี่พอตเตอร์ตอนเด็กเหมือนกันนะ แต่มันอาจจะไม่ไม่ได้แบบเหมือนอย่างขนาดนั้นนะแต่มันก็มี feel เล็กๆที่แบบเออรู้สึกว่ามันเป็นการผจญภัยของแก๊งเด็กก็จะมีการแก้ปัญหาแบบเด็กๆ อ๋อแล้วก็อีกซีนหนึ่งที่จำได้แม่น มันคือซีนขี่ม้ายูนิคอร์นครับ แบบ Taste the Rainbow Motherfucker โอ้โห เท่ เท่จัด <laughs> แล้วก็แบบสยบม้ายูนิคอร์นที่แบบเป็นตัวโหดอย่างเงี้ยให้ลูกอมแม่งแดกเออเนี่ยมันเป็นแบบมันเป็นวิธีเด็กๆอ่ะซึ่งแบบเออมันตลกอ่ะมันก็แบบเออได้วะอะไรแบบเนี้ยแต่บางมันก็มีหลายๆมุกเหมือนกันนะที่แบบเออดูแล้วก็ไม่ได้ขำอะไรขนาดนั้นแล้วก็มันก็มีความแบบคำคมอ่ะมีความแบบมีความบล็อกบัสเตอร์คำคมพลังแห่งรักพลังแห่งนู่นพลังแห่งนี่โอ้ยอันนี้ก็แบบ เออบาง feel ก็แบบรู้สึกนะว่ามึงบล็อกบัสเตอร์ไปป่าวะแต่ก็เข้าใจแหละว่าเขาก็ทำมาแบบนี้นะครับทำมาให้ทุกเพศทุกวัยดูสำหรับผมเองเนี่ยผมให้ แปดจุดห้า คะแนนเลยนะเพราะผมชอบความสร้างสรรค์ของมุกแม่งอะคือแบบมันไม่ได้มีหนังเรื่องไหนที่จะทำมุกออกมาแล้วมันแบบ unique แบบเนี้ยได้ถูกป่ะแบบแบบหนังอื่นๆมันก็เป็นมุกแบบทั่วไปอ่ะแบบมุก standard อันนี้แม่งแบบเหมือนมันเกิน standard มาหน่อยนึงก็เลยได้คะแนนพิเศษไปแล้วก็ด้วยความถูกใจของแบบมุกจากภาคที่แล้วมาภาคนี้ก็ไม่ได้ผิดหวังอะไรก็เลยแบบเออ แปดจุดห้า คะแนนแล้วกันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้หนังเรื่องนี้ได้คะแนนเยอะด้วยหลายๆคนอาจจะบอกว่าแม่งก็แค่บล็อกบัสเตอร์ธรรมดานี่หว่าทำไมมันได้คะแนนเยอะจังวะสำหรับผมก็คือหนังฮีโร่ที่มันแบบจบในเรื่องแล้วก็ดูแบบไม่ต้องคิดมากมันไม่ค่อยมีไงเดี๋ยวนี้พอมันมีมาหลายๆคนอาจจะบอกโอ้โหมันมันไม่คิดมากอะมันห่วยแต่จริงๆความไม่คิดมากเนี่ยไม่ได้แปลว่ามันห่วยถูกปะเขาจงใจทำมาให้มันไม่ต้องคิดมากให้มันดูแบบชิลๆสนุกสนุกให้ความบันเทิงอ่ะคือดูแบบระเบิดภูเขาเผากระท่อมอ่ะมันๆไปเนื้อเรื่องก็ดูง่ายๆเข้าใจง่ายๆนะครับผมไม่ต้องมาคิดลึกอะไรมันก็เป็นอีกรูปแบบความบันเทิงหนึ่งละกันที่ไม่จำเป็นจะต้องแบบโอ้มีเนื้อเรื่องที่แบบหวือหวามีเนื้อเรื่องที่แบบซับซ้อนซ่อนเงื่อนเชื่อมกับเรื่องนู้นพันกับเรื่องนี้นู่นนี่นั่นอ่ะมันก็แบบคนละแนวกันนะครับผมเรียกได้ว่าคนละจุดประสงค์กันอันนี้ก็แยกกันด้วยและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้แล้วกันนะครับผมของความรู้สึกหลังดู Shazam สอง Fury of the God นะครับทุกคนคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์บอกกันมาด้านล่างได้เลยหากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันมาได้เหมือนกันนะครับผมท่านผู้ชมชอบไม่ชอบยังไงจัดมาเลยนะผมอยากฟังเหมือนกันว่าแบบจะมีคนชอบหนังแบบความเป็นบล็อกบัสเตอร์เนี่ยมากน้อยขนาดไหนนะครับเพราะว่าหากเราดูจากกระแสในยุคนี้เนี่ยแม่งไป way แบบมาเวลกันหมดแล้วถูกป่ะมันไป way แบบเชื่อมโยงใหญ่ๆแล้วอยากรู้ว่าแบบเออนานๆทีถ้าคุณต้องมาดูหนังที่แบบ ถอดสมองดูได้อะท่านผู้ชมคิดว่ายังไงก็คอมเมนต์กันมาแล้วกันนะครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ที่เราได้นำมาฝากท่านผู้ชมกันนี่เป็นความรู้สึกแบบ real ๆเลยนะหลังดูจบคือถูกใจความตลกแม่งนี่แหละที่เหลือก็ไม่มีอะไรพิเศษแต่ก็ไม่ได้แย่ถูกป่ะมันก็แบบเอออยู่ในมาตรฐานของความบล็อกบัสเตอร์เนาะและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดนะครับผมยังไงวันนี้ลาแล้วครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ